มาถึงบทที่ 3 กันแล้วนะคะ การตัดต่อวิดีโอด้วยการใส่เอฟเฟกต์ ในเรื่องแรกคือเรื่องของการใส่สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ในโปรแกรม Inshot เนี่ยมีให้เลือกมากมายนะคะ ทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงิน ซึ่งแบบเสียเงินเนี่ยก็จะมีเยอะกว่า แล้วก็จะมีอีโมจิให้เลือกหลากหลายนะคะ ก็จะเป็นอีโมจิที่มีอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของเราเลย ขั้นตอนในการใส่สติกเกอร์แล้วก็หาสติกเกอร์ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทุกคนเนี่ยจิ้มไปที่คำว่า GIF แล้วก็คำว่าสติกเกอร์แล้วก็สามารถเลือกได้จากแท็บด้านบนพวกนี้ค่ะ ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ให้เลือกหลากหลายหมวดหมู่เลยนะคะ เรามาลองใส่สติกเกอร์เข้าไปในวิดีโอของเรากันเลยดีกว่านะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็เลือกสติกเกอร์ที่เราชอบหรือว่าที่มันเข้ากับวิดีโอของเรา ต่อมาก็เลือกจุดที่เราเนี่ยจะวางสติกเกอร์นะคะ ว่าเราเนี่ยอยากจะวางสติกเกอร์ไว้ในตำแหน่งไหน หรือว่ามุมไหนนะคะ ส่วนของตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าอยากจะให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักอยู่ตรงไหนบ้าง สามารถทำได้ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการใส่สติกเกอร์ครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้ว เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสติกเกอร์ที่เราใส่ไปนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง